ครับวันนี้ก็จะมา แนะวิธี หาสูตรเด่นบนนะครับสองตัว มาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับก็มาเริ่มคิดกันจากงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด หกสามนะครับ ก็คือ เอาหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ได้เท่ากับสิบหกนะครับคือคือตัวท้าย ตัวเดียวนะครับก็คือหกแล้วก็เดินหน้าไปหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ จะเป็นเลขเด่นบนงวดหน้านะครับ งวดต่อมาสิบหกเดือนเจ็ด หกสามนะครับเลขที่ออก สามตัวบนก็จะเป็นสองแปดหกนะครับนั่นคือหกของเราเข้านะครับ แล้วก็มาต่องวดนี้ก็คือเอาเหมือนเดิมครับสิบบนกับไอ้หน่วยบนกับสิบล่างบวกกันนะครับ หกบวกห้าจะเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งเดือนหน้าไปอีกหนึ่งก็จะเป็นสองนะครับ แล้วก็มาดูงวดต่อมานะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับออกบนออกสามเก้าหนึ่งนะครับก็คือก็หนึ่งเข้านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับตามสูตรนะครับ สามเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าสองเอาหนึ่งบนนะครับ กับเก้าล่างบวกกันนะครับเก้าบวกหนึ่งจะเป็นสิบนะครับก็จะได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับก็มาดูงวดต่อมา งวดสิบหกเดือนแปด หกสามนะครับบนออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งมาเบิ้ลเลยนะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะครับ แล้วก็ เอาหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบหลักหลักสิบล่างนะครับก็คือแปดบวกหนึ่งนะครับเก้านะครับเก้ากับศูนย์นะครับ มาดูผลวันที่ หนึ่งเดือนเก้านะครับ หนึ่งเดือนเก้า หกสามออกบนออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เก้ามาสองตัวเลยนะครับ งั้นก็แนวทางงวดวันที่สิบหก เดือนเก้านะครับก็จะเป็น เจ็ดบวกเก้านะครับก็จะได้เท่ากับหกนะครับหกเดือนหน้าหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับรอผลนะครับว่าจะมาให้หรือเปล่านะครับหกกับเจ็ด ยังไงก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อหวยซื้ออะไรก็ติดหกกับเจ็ดไว้นะครับ น่าจะมาอีกงวดครับ ส่วนงวดนี้ ผู้จัดทำคลิปนะครับซัดไปแล้วสามห้าเจ็ดนะครับ สามห้าเจ็ด นี้ใบให้นะครับสามห้าเจ็ดลองดูนะครับ ส่วนตัวผมชอบเลขเจ็ดนะครับโอเคครับจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ